พระผงดวงเศรษฐี อุอากาสะ น้อมสักการะพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรก หลวงตาสูนย์ วัดป่าอิสระธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ยันหัวใจเศรษฐี อุอากาสะ เป็นที่รู้จักกันดีว่ามีพุทธคุณวิเศษ ทางด้านโภคทรัพย์ โชคลาภ หาเงินทอง เป็นสุดยอดของพุทธคุณ ทางด้านมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม มีโชคลาภ ผู้คนรักใคร่เอ็นดู และเสริมด้านโชคลาภค้าขาย เจริญรุ่งเรืองได้ดียิ่งนัก คนโดยส่วนใหญ่มักจะเรียนรู้ทางแนวคิด และทัศนคติดีๆ จากคนรวยหรือคนที่ประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบัน แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่าเมื่อกว่า 2,500 ปีมาแล้ว พระพุทธองค์ได้ทรงสอนหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง หรือที่เรียกว่าหัวใจของเศรษฐี ซึ่งถึงแม้ว่าเวลาจะร่วงเลยผ่านมานานแล้วก็ตาม หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นก็ยังถือว่าเป็นแนวทางให้แก่พวกเราได้สามารถนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้อยู่เสมอ เพราะว่าหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นถือว่าเป็นอากาลิโก คืออยู่เหนือกาลเวลา ไม่มีวันตกยุคหรือล้าสมัย พระพุทธเจ้าได้ทรงสอนว่าบุคคลใดที่ต้องการความร่ำรวย มีทรัพย์สินเงินทอง รวมถึงเกียรติยศชื่อเสียง จะต้องปฏิบัติตามหลักธรรม4ประการก็คือ อุอากาสะ ที่ขยายความได้ดังนี้ อุ ย่อมาจากคำว่า อุทานสัมปทา แปลตามคำศัพท์ว่า ความถึงพร้อมด้วยการลุกขึ้น หมายถึงความขยันหมั่นเพียร ผูกเป็นคำสั้นๆว่า ขยันหา อา ย่อมาจากคำว่า อารักขสัมปทา แปลตามคำศัพท์ว่า ความถึงพร้อมด้วยการอารักขา หมายถึงรู้จักระวังรักษาทรัพย์ที่หามาได้ ผูกเป็นคำสั้นๆว่า รักษาดี กะ ย่อมาจากคำว่า กัลยาณมิตตตา แปลตามคำศัพท์ว่า ความเป็นผู้มีคนดีเป็นเพื่อน หมายถึง คบหาคนดี ผูกเป็นคำสั้นๆว่า กัลยาณมิตร สะ ย่อมาจากคำว่า สัมมาชีวิตตา แปลตามคำศัพท์ว่า ความเป็นผู้ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม หมายถึง ความรู้จักจับจ่ายใช้สอยอย่างพอเหมาะพอควร ผูกเป็นคำสั้นๆว่า เลี้ยงชีวิตเหมาะสม ดังนั้น อุ เท่ากับขยันหา อา เท่ากับรักษาดี กะ เท่ากับมีกัลยาณมิตร สะ เท่ากับเลี้ยงชีวิตเหมาะสม กล่าวถึงพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2563 หลวงตาสูนจันทวันโน วัดป่าอิสระธรรม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ได้จัดสร้างพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรก โดยเป็นการปลุกเสกทั้งหมด 3 วาระ วาระที่ 1 หลวงตาสูนจันทวันโน วัดป่าอิสระธรรม จังหวัดสกลนคร พระเกจิผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีวาจาสิทธิ์ผู้รู้การล่วงหน้า ซึ่งท่านนั้นเป็นพระปฏิบัติสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต บุรพาจารย์สายพระป่า วาระที่ 2 หลวงปู่สมานสุธรรมโม ที่พักสงฆ์เขายางหัก จังหวัดราชบุรี พระเกจิอาจารย์ที่มีวิชาอาคมเข้มขลัง สืบสายธรรมมาจากหลวงพ่อสุดวัดกาหลง อดีตพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังของจังหวัดสมุทรสาคร วาระที่ 3 หลวงพ่อปรีชา ฉันทสีโล วัดหลักชัย จังหวัดอยุธยา เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีวัดปฏิบัติที่ดี เปี่ยมด้วยความเมตตาธรรม เป็นที่พึ่งทางจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั่วไป พระผงดวงเศรษฐี รุ่นแรก หลวงตาสูนจันทวันโน ศิษย์เอกหลวงปู่ศรีลา อิสโร อดีตเจ้าอาวาส และเป็นผู้สร้างวัดป่าอิสระธรรม จังหวัดสกลนคร นอกจากจะมีคุณวิเศษทางด้านโภคทรัพย์โชคลาภ การหาเงินทอง และเต็มไปด้วยความเมตตามหานิยม มีโชคลาภ ผู้คนรักใคร่เอ็นดู และเสริมด้านวาสนาค้าขายเจริญรุ่งเรือง ตามพุทธคุณของยันหัวใจเศรษฐีแล้ว พระผงดวงเศรษฐี หลวงตาสูนจันทวันโน ยังช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายให้กลายเป็นดี ป้องกันคุณไสยยาสั่ง ภูตผีปีศาจ อาถรรพ์อาเพศ อัปมงคล เสนียดจัญไรทั้งหลาย ทุกขภัยพิบัติและอันตรายสิ้นไป ศัตรูปองร้ายจะพ่ายแพ้ภัยตัว ถือว่าเป็นพระผงที่ให้คุณรอบด้าน เหมาะกับผู้ที่เคารพศรัทธาทุกอาชีพ พลิกชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี ด้านหลัง ยันดวงมหาเศรษฐี บูชาไว้จะได้เป็นเจ้าสัวแสนทนาน ทรัพย์สินสิ่งของเนืองนอง มีโชคลาภมีทรัพย์ หายขัดสนเงินทอง ปลดหนี้ ทวีทรัพย์ ให้แก่ผู้ที่ครอบครอง ยันด้านบน อัญเชิญยันอุอากาสะ หัวใจเศรษฐี ส่วนสังคติ อัญเชิญณหัวใจเศรษฐี ประทับไว้ รายการจัดสร้างพระผงดวงเศรษฐี รุ่นแรก หลวงตาสูนย์จันทวโน มีดังนี้ เนื้อผงผสมเหล็กน้ำพีปิดทองในพิมพ์ ฝังเพชรหน้าทั่ง ตะกรุดทองคำ1ดอก ตะกรุดเงินบริสุทธิ์1ดอก จำนวนการจัดสร้าง 99 องค์ พระผงเหล็กน้ำพีปิดทองฝังเพชรหน้าทั่ง ตะกรุดเงินบริสุทธิ์จัดสร้าง 600 องค์ เนื้อผงพุทธคุณเก่า ครุกจีวร ซึ่งมีจีวรของหลวงตาสูนย์ผสมอยู่ ตะกรุดทองทิพย์ลุ้นพลอยจำนวนทั้งหมด 3,000 องค์ โดยแบ่งเป็นเอมิทิสสีม่วง 1,000 องค์ อาเกตสีส้ม 1,000 องค์ เพอริคอตสีเขียว 1,000 องค์ เนื้อผงเกสรฝังพลอย ตะกรุดทองแดงจัดสร้าง 2,000 องค์ เนื้อผงลายธงชาติ ตะกรุดเงินยวงจัดสร้าง 200 องค์ เนื้อผงพุทธคุณคลุกจีวรจัดสร้าง 3,000 องค์ เนื้อผงว่านดำตะไบทองจัดสร้าง 2,000 องค์ เนื้อผงว่านดำตะไบทองฝังพลอยเสก 5,000 องค์ ตะกรุดแผ่นจานมือ ฝนแสนหาขนาด 2 นิ้ว 299 ดอก ตะกรุดแผ่นจานมือ ฝนแสนหาขนาด 5 นิ้ว 99 ดอก เมื่อใครได้บูชาพระผงดวงเศรษฐี รุ่นแรกหลวงตาสูนย์แห่งวัดป่าอิสระธรรม ก็ควรตั้งมั่นอยู่ในความดี ไม่ทำชั่วหรือเบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน รวมไปถึงการได้สวดพระคาถาเป็นประจำจะทำให้พระผงดวงเศรษฐีเพิ่มบารมีให้แก่ผู้ที่ครอบครองมากขึ้น หรือหากเดือดร้อนสิ่งไหนก็ขอให้ตั้งจิตอธิษฐาน ก็จะสมดังปรารถนา สนใจติดต่อได้ที่ครูเจมส์เบอร์โทร 092 782 6965